สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมเก้าอี้ไม้ไผ่นะครับ ก็อันนี้อันนี้เป็นบันไดนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งได้นะครับ วันนี้จะพามาชมเก้าอี้ไม้ไผ่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวยาวนะครับ ยาวเมตรยี่สิบนะครับ กว้างหกสิบนะครับ ความสูงเก้าสิบห้านะครับ ด้านหลัง ด้านหน้าเจ็ดสิบห้านะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับ สินค้าตัวนี้เหมาะกับการใช้งานทั้งกลางแจ้งและในที่ร่มนะครับ ทั้งภายนอกและภายในนะครับ เราใช้ไม้ไผ่คุณภาพสูงครับ แข็งแรงทนทานนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ